สิบเจ็ด สู่ความเป็นผู้ละบ้านเรือน ดูก่อนภรดา เมื่อได้วางยามไว้เรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้ากลับเข้าไปในบ้านอีก แต่ว่ารู้สึกเงียบเหงาอย่างไรพูดไม่ถูก จะเป็นเพราะข้าพเจ้าไม่ได้ยินเสียงภริยา ข้อนี้ก็ทำให้เงียบได้อยู่ แต่ไม่ใช่เท่านั้น เสียงภริยาอย่างที่เถียงกันเมื่อออกประตูใหญ่ไปจนไกลก็ได้ยิน คงจะไม่ได้ยินอีกที่ในบ้าน ซึ่งตามเคยต่างตะเบงกันสุดแรกเกิด จนฟังไม่ได้สับเสียงเหล่านี้เมื่อไม่มีแล้ว ย่อมทำให้บ้านเงียบเชียบสบายจริงๆ ผิดประหลาดแทบไม่เชื่อว่ามีการเงียบได้ถึงเพียงนี้ ขณะที่ข้าพเจ้ายืนอยู่ที่นั้น พิจารณาดูคฤหาสน์โอฬารแวดล้อมด้วยหมู่ไม้ ซึ่งกะระยะจัดแต่งไว้งดงาม รู้สึกว่าสำราญตายิ่งขึ้นกว่าก่อน ครั้นหวนคิดถึงความงามเหล่านี้ว่า จะต้องถูกมือโจรอำมหิตทำลายให้พินาศลง ก็ให้ใจหายเหี่ยวลงทันที ความกลัวในเรื่องชีวิตจะตาย ดูก็เฉยๆ แต่มานึกรันทดเสียดายอะไรต้นไม้ที่ปลูกไว้เป็นทิวแถว มีผู้คอยระวังถนอม จะถูกพวกโจรฟันยับเยินลง เสาศิลาอ่อนที่สลักสลาวด้วยฝีมือศิลปกรวิเศษ ก็จะพลันทลายลง ตัวคฤหาสน์ที่ข้าพเจ้าต้องใช้เวลาและความคิดประดิษฐ์สร้างอย่างบรรจงละเอียดละออไม่น้อยเลย และเมื่อสร้างสำเร็จได้ ข้าพเจ้าแสนปลื้มใจเป็นที่สุด สิ่งเหล่านี้ พอแสงทองส่องสว่างในวันรุ่งขึ้นก็จะเห็นเป็นเถ้าถ่านไปหมด ตามที่ข้าพเจ้ารู้อยู่ได้ดีได้ดีว่า ซากที่องคุลิมานเคยทิ้งไว้ทุกราย มีลักษณะเป็นประการไร ในเวลาตอนนี้ไม่มีอะไรทำ นอกจากจะรอคอยมัจจุราชที่สอง แต่ยังอีกหลายชั่วโมงจึงจะถึงเที่ยงคืน ข้าพเจ้ามีความเป็นอยู่ในเรื่องสารวนด้วยกิจการค้าขาย แล้วก็หาความสนุกรื่นเริงผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปสองประการนี้ ไม่มีหยุดตลอดเรื่อยมา หรือมิฉะนั้นก็ทำหน้าที่ตราลาการวินิจฉัยไกล่เกลี่ย แม่โจทก์จำเลยของข้าพเจ้าคู่เดียว ก่อคดีขึ้นไม่มีเว้นแต่ละวัน จึงหาเวลาสงบนิ่งอยู่ตามลำพังไม่ได้ ครั้นบัดนี้ มานั่งขรึมอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำ ในห้องซึ่งด้านหนึ่งทะลุไปหอกลาง มีเสายันอยู่เรียงราย อีกด้านหนึ่งออกไปทางสวน เวลานั้นสงบเงียบซะยิ่งกว่าจะบอกว่าเงียบ รู้สึกว่า ในชั่วโมงต้นๆนี้เป็นเวลาของข้าพเจ้าจริงๆ นับแต่เป็นเด็กมา อารมณ์บริสุทธิ์ซึ่งไม่มีอะไรผูกพันแล้วก็พลันคิดถึงตนเป็นครั้งแรก ระลึกดูถึงประวัติการต่างๆของตนที่เป็นมาแล้วแต่หนหลัง ถ้ายิ่งพินิจดูเหมือนอย่างมีอีกคนหนึ่งมาเพ่งดูด้วยแล้ว ก็รู้สึกว่า จะหาตอนไหนที่ควรเรียกว่าสุขแท้ไม่มีเลย ความคิดเหล่านี้หยุดชะงักขาดเป็นห่วงๆหลายหน เพราะต้องผลุดออกผลุดเข้า ไปตรวจตามบริเวณบ้านและสวนให้ตลอด เพื่อให้แน่ใจว่า คนยังอยู่ยามระวังระไวมั่นคงดี ขณะข้าพเจ้าออกไปในระหว่างเสาครั้งที่สามหรือที่สี่ ตาข้าพเจ้าซึ่งชำนาญในการสังเกต เพราะได้ฝึกมาแต่ครั้งเดินทางไปค้าขายหลายคราว มองดูดาวเห็นว่า อย่างช้าอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเที่ยงคืน จึงรีบออกไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง และตักเตือนคนใช้ให้คอยระวังให้จงดี ส่วนตัวเองให้มีอาการพิผักพิผวน ลำคอตีบแห้ง เพราะวิตกวิจาร เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วคงนั่งนิ่งเหมือนเดิม แต่จะคิดเรื่องอะไรไม่ออกเลย เพราะดูเหมือนมีอะไรมาจุกอกแน่น แทบจะหายใจไม่ออกเอาทีเดียว ข้าพเจ้ากระโดดพรวดออกไประหว่างเสา เพื่อสูดอากาศกลางคืนที่สดชื่นให้โล่งอก พอออกไปถึงรู้สึกว่า มีลมโชยมาถูกแก้มอ่อนๆ และไม่ช้า ได้ยินเสียงนกกุ๊กร้อง เสียงก้องไปในความวิเวกในคราวเดียวกันนี้ ได้กลิ่นดอกบัวในสระซึ่งแย้มกลีบบานกลางคืน ลมพามาฉิวฉิวส่งกลิ่นหอมชื่น ข้าพเจ้าแหงนมองดูดาวว่า จะเป็นเวลาได้เท่าไหร่แล้ว เห็นทางช้างเผือกสุกสว่างอ่อนๆ อยู่ในช่องว่างระหว่าง ยอดต้นไม้ดำตะคุ่มตะคุ่มผ่านเป็นลำธารไป ในท้องอากาศซึ่งเป็นสีน้ำเงินแก่ ข้าพเจ้าออกอุทานโดยไม่ได้ตั้งใจว่า แม่คงคาในสวรรค์ และในบัดนั้นเอง รู้สึกเหมือนว่าความอัดอั้นตันอกค่อยเบาบางลงชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็กลับเต็มตื้นตันใจ จนน้ำไหลรินออกมาอุ่นๆ จริงอยู่เมื่อสองสามชั่วโมงแรกที่ล่วงมา ได้ระลึกถึงประวัติการของตนแต่หนหลัง ตอนไหนไม่รันจวนใจเท่าคิดถึงวาสิทถี และเรื่องความรักของตน ซึ่งมีขึ้นเพียงชั่วแล่นแท้ๆ แต่แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ล่วงมานานไกล คล้ายกับความฝันอย่างบ้าๆ ครั้นมาในบัดนี้ ข้าพเจ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านั้นอีกทั้งหมดต่อไปแล้ว แต่มาเกิดญาณทัศนะขึ้นอย่างหนึ่ง คือเมื่อคิดใคร่ครวญถึงเรื่องตนในอดีตและตนในปัจจุบัน ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า คิดแล้วก็ให้สะดุ้ง เห็นว่ามีลักษณะผิดกันไกลมาก ครั้งอดีตกระโน้น ข้าพเจ้าไม่มีอะไร นอกจากตนและความรัก ก็สองอย่างนี้ พึงแยกออกเสียจากกันเหลือแต่ตนไม่ได้เทียวหรือ ครั้นมาในปัจจุบันนี้อะไร อะไรบ้างที่ข้าพเจ้าไม่มี บุตรภริยาเอ่ย ช้างม้าวัวควายเอ่ย ข้าทาสบริวาร แก้วแหวนเงินทอง สวนสำหรับเที่ยวเล่น บ้านงดงามมโหฬารซึ่งใครเห็นก็อิจฉาอยากได้เอ่ย สิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้ามีอยู่บริบูรณ์แล้ว แต่ทว่า ข้าพเจ้านั้นเป็นข้าพเจ้าอยู่ที่ไหน ขณะนี้ดูดูก็เหมือนผลไม้เน่า เนื้อในแห้งหายไปหมด ในที่สุดเหลือแต่เปลือกเปล่าเท่านั้น ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนตื่นขึ้นมา แล้วมองดูรอบๆตัว เห็นสวนเที่ยวเล่นงดงามกว้างใหญ่ เดียรดาษด้วยรุกขชาติ พุ่งยอดตะคุ่มตะคุ่มขึ้นไปในท้องฟ้า ในเวลากลางคืนซึ่งพราวพร่างด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วน มีทางช้างเผือกผ่านขาวไป เห็นศาลาอันสง่างาม มีตะเกียงศิลาขาวจุดสว่างทุกระหว่างเสา สิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้ากลับรู้สึกเป็นความเห็นอย่างใหม่ขึ้นทันทีว่า เป็นของงามน่ารักน่าใคร่ แต่ทว่าเป็นเหมือนหนึ่งศัตรูหน้าเนื้อที่คอยบั่นทอนความสุขด้วยใจเสือ มิให้มีความสงบสุขได้ เป็นดั่งมารเวตาล แต่มีรูปรุ่งเรืองงดงาม สูบเลือดหัวใจข้าพเจ้าไปเกือบหมดแล้ว และบัดนี้กำลังกระหายจะสูบเอาเลือดหยดสุดท้าย ซึ่งถ้าได้สูบเอาไปแล้ว ก็คงเหลืออยู่แต่ซากเหี่ยวแห้งของร่างมนุษย์ที่มีรูปไม่สมประกอบเท่านั้น มีเสียงอย่างหนึ่งได้ยินมาแต่ไกล จะเป็นเสียงอะไรไม่ทราบ แต่เข้าใจเอาว่า เป็นเสียงฝีเท้าเดินมาหรือเป็นเสียงพูดพึมพำ ข้าพเจ้าสะดุ้งเหยง ถอดดาบปราดออกจากฝัก กระโดดลงบันไดไปสองสามก้าวและยืนนิ่งคอยฟัง โจรหรือ เห็นจะไม่ใช่ เงียบสงัดเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เงียบสงัดจริงๆ มองจ้องไปดูทั้งใกล้และไกลไม่เห็นมี ทั้งนี้ คงเป็นเสียงลึกลับที่มักปรากฏได้ยินในเวลากลางดึกสงัด เสียงซึ่งเมื่อครั้งข้าพเจ้าคุมเกวียนไปหยุดพักอยู่กลางป่า เคยทำให้สะดุ้งตกใจ พิจารณาดูสิ่งภายนอกตัวก็ไม่เห็นมีอะไร แต่ว่าภายในตัวข้าพเจ้าเล่ามีอะไรบ้าง ข้าพเจ้าในขณะนี้หายตกอกตกใจหวั่นหวาดแล้ว ไม่ใช่กล้าเพราะจำเป็นต้องกล้าด้วยหนีไม่พ้นหามิได้ กลับจะมีความยินดีซะด้วยซ้ำ เชิญเข้ามาเถิดพวกโจร มาเร็วๆเข้า องคุลิมาน เผาผลาญให้ราบลงเป็นเถ้าถ่านเถิด เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นศัตรูร้ายกาจที่สุดต่อข้า ที่พวกเจ้าควรทำลาย มิฉะนั้น มันก็จะทำลายข้าเอง เอาไปเสียเถิด เชิญเถิด ถึงร่างกายก็ได้ เชิญเอาดาบฟันเสียเถิด เพราะมันเป็นศัตรูร้ายต่อข้าเอง เป็นร่างกายที่หมกมุ่นมัวเมาอยู่แต่กามารมณ์และความโลภไม่มีที่สุด เป็นสิ่งอันควรสลดใจยิ่งที่ข้ามีอยู่ ควรตัดมันให้ขาดจากตนข้าไป เชิญเถิดพวกโจร ผู้เป็นมิตรสหายเก่า เวลาคงไม่นานละหนา ข้าพเจ้าภาวนาคำนี้อยู่บ่อยๆ เพื่อชะลอใจให้ชื้นไว้ ในขณะที่เวลาใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาในคืนนั้น กราว มาละกระมัง ไม่ใช่ เป็นเสียงลมพัดยอดไม้ แล้วค่อยเลือนหายไกลออกไป แล้วก็เกิดมีขึ้นอีก เป็นเสียงคล้ายสัตว์อะไรมีขนปุกปุย ลุกขึ้นสลัดตัวอย่างนี้หลายครั้งหลายหน แต่ครั้งหนึ่งได้ยินเสียงแหลมเป็นนกร้อง เสียงเหล่านี้แสดงว่าจวนใกล้เวลาสว่างอย่างนั้นหรือ รู้สึกหนาวกลัว นี่จะต้องเสียใจเพราะไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไว้หรือ นึกแล้วสะท้าน กลัวว่าพวกโจรจะไม่มา จวนจะสมปรารถนาอยู่แล้ว คือจะได้สู้รบตบมือแล้วก็ตายไป นี่ตกลงจะให้คงสืบชีวิตสารทุกข์ต่อไปหรือ รุ่งเช้าขึ้นจะต้องมีความเป็นไปร้ายกาจเหมือนเดิมอีกหรือ จะไม่มาช่วยให้พ้นทุกข์ร้อนหรืออย่างไร นี่ก็ถึงเวลาเหมาะอยู่แล้ว หรือว่า เรื่องทั้งหลายเป็นเพราะข้าพเจ้าตาฝาด เห็นนักบวชตนนั้นเป็นองคุลิมานไป ถามตนเองอย่างนี้ก็หลายกลับ จะว่าตาฝาด วิปลาสไปเองก็ดูกระไรอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นองคุลิมานจริง ก็คงต้องมา ถ้าไม่มีความประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ทำไมจึงต้องแปลงตัวมาที่บ้าน และทำไมหายตัวไปอย่างสนิทคล้ายธรณีสูบ ทั้งได้ให้ใครต่อใครไปสืบสวนแล้ว ไม่ได้ความว่าองคุลิมานไปบิณฑบาตที่บ้านไหนเลย เสียงไก่ขัน ปลุกข้าพเจ้าตื่นจากภวังค์ ดวงดาวที่คอยมองดูหาเวลา บัดนี้ค่อยเลื่อนหายลับไปทางยอดไม้ก็หลายดวงแล้ว ดาวหมู่อื่นนอกจากที่อยู่สูงในท้องฟ้า ก็มีแสงสลัวไปหมด เป็นอันไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป ว่าย่างเข้าปัจจุสมัย เรื่องที่องคุลิมานจะยกมาปล้นเป็นอันมีไม่ได้แล้ว แต่เรื่องแปลกๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในความรู้สึกในคืนนี้ ไม่มีอะไรจะประหลาดเท่าที่จะเป็นต่อไปนี้ คือ เมื่อเห็นว่าไม่มีอันตรายมาสู่ตัวแน่แล้ว ข้าพเจ้าก็หารู้สึกเสียใจตามที่คิดเสียดายไว้แต่แรกไม่ กลับมีความคิดใหม่เด็ดขาดขึ้นมาทันทีว่า เมื่อเช่นนี้จะต้องพึ่งโจรเหล่านี้เพราะเหตุอะไร ข้าพเจ้ากระหายอยากให้พวกโจรถือใต้จุดคบกรูกันเข้ามา จะได้ปลดเปลื้องให้พ้นจากแบกภาระทรัพย์สมบัติอันมโหฬารนี้เสีย แต่ไฉนจะต้องทำอย่างนี้ ผู้ยอมสละทรัพย์สมบัติโดยไม่ต้องให้ใครเขาสละให้แล้วถือเอาไม้เท้าออกสัญจร เป็นผู้จาริกแสวงบุญ ก็มีอยู่แล้วไม่น้อย เปรียบเหมือนนกประสงค์จะผกโผไปสารทิศใด ก็มีปีกอย่างเดียวเท่านั้นที่เอาไว้บิน มีเท่านี้ก็พอประโยชน์อยู่แล้ว ฉันใดก็ดี ผู้จาริกแสวงบุญก็พึงพอใจอยู่แต่เครื่องนุ่งห่มเท่าที่ปกคลุมร่างกายไว้มิดชิดกันร้อนกันหนาว แล้วมีภาชนะสำหรับภิกษาจารพอประทังชีวิต มิให้เกิดทุกขเวทนาหิวโหย และข้าพเจ้ายังได้ยินเขาชมชีวิตจากการจาริกแสวงบุญว่า ความมีครอบครัวก็คือที่คุมขังแต่สุญญาคาร อากาศที่โล่งโปร่งจากบ้านเรือน ย่อมเป็นภาคสถานของผู้จาริกแสวงบุญ ข้าพเจ้าคิดขอให้พวกโจรเอาดาบมาฟันร่างนี้เสีย ตัวทุกข์จะได้แตกขาดไป แต่ร่างกายนี้สลายเป็นธุลีไปแล้ว ก็จะมีเหตุปรุงแต่งให้เป็นรูปขึ้นใหม่ จากร่างเก่าเกิดเป็นร่างใหม่ สืบสันตติติดต่อกันไป ก็ที่จะออกจากข้าพเจ้าไป จะเป็นชีวิตชนิดไรหนอ จริงอยู่ ข้าพเจ้าและวาสิฏฐีได้กระทำสัตย์ปฏิญญากันไว้ เฉพาะแม่คงคาในสวรรค์ซึ่งมีน้ำดั่งเงินยวง ไหลลงไปสู่สระบัวในเขตสวรรค์ทางทิศตะวันตก ว่าเราทั้งสองจะได้พบกันอีกครั้ง ในแดนสุขาวดีโน้น และด้วยคำปฏิญญานี้ วาสิฏฐีบอกว่า เราต่างมีดอกไม้ทิพย์ตูมแห่งชีวิตอยู่ในน้ำอันใสป่านนี้ ณทะเลบนสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าบุคคลผู้จะบรรลุเป็นเจ้าของ มีใจบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว มีกุศลกรรมอันได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว ทุกคราวไป ดอกไม้ทิพย์ตูมนั้นก็จะเจริญงอกงามขึ้นเสมอ ถ้าหากว่ามีความเป็นอยู่ไม่บริสุทธิ์ เกลือกลั้วด้วยบาปมลทิน ดอกไม้นั้นจะเหี่ยวเศร้าประหนึ่งว่า มีกิมิชาติบ่อนในฉะนั้น อนิจจา ป่านฉะนี้ ดอกไม้ทิพย์ของข้าพเจ้าจะไม่ถูกบ่อนไส้ไปนานแล้วหรือ เพราะข้าพเจ้าได้ตรวจดูความเป็นไปในชีวิตที่ล่วงแล้ว พบแต่สิ่งซึ่งเจริญในความมัวหมองทวีเป็นลำดับมา ดังนี้จะมีผลดีได้อย่างไร ถ้าจะได้ขึ้นไปบนนั้น แต่ตามที่ทราบกันอยู่ มีบุคคลบางท่านก่อนละชีวิตนี้ไป ได้ทำลายความมาเกิดในโลกนี้เสียเด็ดขาด และได้ถึงซึ่งความมีนิรันตสุขไม่กลับมาเกิดอีก บุคคลเหล่านี้คือผู้ที่ละสิ่งโลกีทั้งปวง แล้วถือเพศเป็นนักจาริกแสวงบุญ ดังนี้ใต้คบและดาบหอกของโจรจะมาทำประโยชน์อะไรแก่ข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้า ซึ่งในชั้นแรกวิตกตัวสั่นเพราะกลัวโจร และภายหลังอยากให้โจรมาใจจะขาด เพื่อความหวังตามที่คิดไว้ บัดนี้ไม่กลัว และไม่หวังได้ความช่วยเหลือจากโจร พ้นจากความกลัวและความทะยานหวัง ดังนั้นทั้งสองประการแล้ว ก็ให้รู้สึกเกษมสารเป็นความสุขอย่างใหญ่ ความรู้สึกเกษมสารอย่างนี้ เท่ากับได้ลิ้มรสนิรามิสสุขในชั้นต้นแห่งอวสานสมบัติของเหล่าผู้จารึกแสวงบุญ เพราะเมื่อข้าพเจ้าคอยต่อต้านโจรได้ฉันใด นักจารึกแสวงบุญ ย่อมต่อต้านบรรดาอำนาจในโลกนี้ อันเป็นปรปักษ์ได้ฉันนั้น ทั้งสองฝ่ายไม่มีความกลัวและไม่มีความหวังจากโจรหรืออำนาจเหล่านั้น จึงมีแต่สานติเป็นสุข เพราะสงบจากอะไรอะไรทั้งปวงหมด ข้าพเจ้า ซึ่งเมื่อก่อนหน้า ยี่สิบ ชั่วโมงที่ล่วงมานี้ กลัวการออกเดินทางแม้แต่ระยะสั้นๆ เพราะขยาดต่อความลำบากและอาหารการกินของผู้คุมกองเกวียนเดินทาง บัดนี้ตกใจโดยปราศจากความกลัวหรือความรวนเร ที่จะละบ้านเรือนถือเอาอาการเดินทางไปตลอดชีวิตกว่าจะดับ และถือสันโดษพอความประสงค์ในสิ่งเท่าที่มีอยู่ บังเกิดความเด็ดขาดลงไปดังนี้แล้ว ข้าพเจ้าไม่ขอกลับเข้าไปในบ้านอีก เดินตรงไปที่เพิงแห่งหนึ่งระหว่างสวนกับลานบ้าน อันเป็นที่ไว้เครื่องมือทุกชนิด หยิบได้ประตักอันหนึ่ง ตัดทางแหลมออกเสีย ใช้ต่างไม้เท้า แล้วเอาน้ำเต้าแห้งอย่างที่ชาวสวนชาวนาใช้บรรจุน้ำสะพายบ่า ไปกรอกน้ำในบ่อที่ลานบ้าน ขณะนั้น หัวหน้าคนใช้ซึ่งดูแลบ้านข้าพเจ้า กราเข้ามาหาพูดว่า องคุลิมานกับพวกเห็นจะไม่มาแล้ว ข้าพเจ้า ไม่มา โกลิต เป็นไม่มาแน่ป่านนี้แล้ว หัวหน้าคนใช้ ก็นี่นายทำท่าจะเดินทางไปไหน ข้าพเจ้า ดังนั้น โกลิต จะออกเดินทางไป และด้วยเรื่องนี้ จึงอยากจะพูดกับเจ้า เพราะเราจะไปอย่างที่เขาเรียกกันว่า ไปอย่างนกประเสริฐเดินทางไกล ในทางนี้แหละโกลิต ผู้มีความเพียรพยายามจริงๆแล้ว ไม่กลับมาอีก แม้ตายแล้วก็ไม่กลับมาในโลกนี้อีก ป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงเรื่องกลับมาบ้าน ในเมื่อมีชีวิตอยู่ บ้านนี้จะมอบให้เจ้ารักษา เพราะเจ้าเป็นผู้ซื่อสัตย์ภักดีจริงๆถึงยอมตายได้ เจ้าจงดูแลจัดการบ้านช่องและทรัพย์สมบัติ จนกว่าลูกชายข้าจะเติบโตเป็นใหญ่ เจ้าจงนำความรักของเราไปแสดงและอำลาบิดาและภริยาของเราด้วย ลาเจ้าก่อนละ ข้าพเจ้าพูดแล้วก็ปลดมือออกจากโกลิตซึ่งเขากำลังยกมือประคองเคารพและร้องไห้ แล้วเดินออกไปทางประตูใหญ่ และเมื่อเหลือบเห็นเสาประตูก็คิดว่า ถ้าที่ได้เห็นเป็นองคุลิมาลนั้นเป็นนิมิตแล้ว ก็นับว่าได้ตีความในนิมิตนั้นถูกต้อง ข้าพเจ้ารีบเดินดุ่มๆไม่เหลียวหลัง ผ่านไปในระหว่างละแวกบ้าน มองดูข้างหน้าในเวลาฟ้าขาวจวนจะสว่าง เห็นถนนทางนอกเมืองดูว้าเหว ทอดยาวยืดไปไกลลิบลับ ดูประหนึ่งว่าจะไม่มีเขตสุดลงได้ฉะนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าถือเอาซึ่งเพศของอนาคาริกมุนี ไม่มีอาคารสถาน ด้วยประการฉะนี้